โอ้ ปานในหนัง
อันนี้พ่อใหญ่พลมาเห็นเต็มหูเต็มตาเด้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอู SK ความเคยได้เปิบ อันเพิ่นมาเยี่ยมมายาม พี่น้องไปไสล่ะอีพ่อ ไปลี้ไปเสี่ยงทางไหนล่ะ เพิ่นไปลี้แล้ว เข้าไปอยู่ในเครื่องสเตอริโอแล้ว ครับผม พ่อใหญ่พลกลับมาอู SK สกลนคร ทางขึ้นไปไอ้ภูพาน มาเยี่ยมเยียนหมู่พวกเพื่อนฝูง พอดีมาเห็น <laughs> มันเลื่อยมาหากูซะเลย <laughs> พอดีมาเห็นอันพ่อพญาเพิ่นเข้ามาหา ก็เลยก็คุยเจรจากับเพิ่น เพิ่นก็หลบมุมอยู่ตอนนี้ นั่งกันอยู่หลายคนนะพี่น้อง บ่แม่นอยู่คนเดียวเด้ ทางที่ขึ้นไปภูพานจากสกลขึ้นไป ไปทางกาฬสินธุ์ มาเยี่ยมหมู่ อาวุธ หรือว่าอันป๋าแดง หรือว่าเสี่ยแดง หรือว่าบักวุฒิ หรือว่าพี่วุฒิ หรือว่าเฮียวุฒิ หรือว่าเสี่ยวุฒิ มานั่งกินข้าวกินปลากัน บ่ได้มาธรรมดาเด้บัดนี้พี่น้อง มาพ้อกับเสี่ยว ลูกหลาน นั่นกูบอกแล้วว่าทอดสิสวย
เดี๋ยว โอ้ สุกแล้ว
เอ้ย เคน นี่ เคนนี่ เคนสว่างเลยนี่ ของแท้เลยนี่
สวัสดีครับผม
หลานพ่อใหญ่เคน อัน
ครับ
นายฮ้อยทมิฬโดยตรงเลยนี่ ผู้นี้
สวัสดีครับ
บัดนี้พ่อใหญ่ปอ บัดนี้พ่อใหญ่ปอ ปอสวดลวด จากวงเพชรพิณทอง ครั้งหนึ่งในอดีตที่เคยอยู่
วันไปบ่เลิกติ
บ้านไปเหมือนแล้ว เหลืออยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กับเอาแท็กซี่กับใหญ่หน้าย่าน นอกนั้นเกลี้ยงตับ ตั้งแต่พ่อใหญ่นพดล
พ่อใหญ่หนองไป
พ่อใหญ่หนอง
ยังฝากผลงานไว้ชุดหนึ่งครับ
พ่อใหญ่หนอง พ่อใหญ่นพดล จอยจุกจิก
ง่อยเต่า เขามีไป แต่เต่าง่อย ง่อยเต่า
อันนี้ง่อยเต่าซิงเกิลใหม่ล่าสุด
กาแฟอันดับ
กาแฟงอยเต่า กินแล้วไม่มีเศร้า มีแต่คึกคักคักคึก ทะลึกตึกตัก สนวา กันยังวะ
อยากง่อยเต่าอย่างเดียว
กับน้องนี่ เปาะชัย นักจัดรายการชื่อมีชื่อเสียงโด่งดังจากสกลนคร สนวา ตอนนี้เพิ่นลงนายกแด่ บ่ธรรมดาใด <laughs> เออ เนาะ เอามานั่งเสวนาพาที่กัน คุยงานคุยการกันเนี่ยจักหน่อย
ครับผม สวัสดี
พวกน่ะผู้ปิ้ง ผู้ปิ้งอันนี้คือ
เนื้อหมาครับ
ปลาอาวุธ บ่มีดอก
ทาแร่
บ่มีให้กิน
เนื้อทาแร่เคยกินบ่เนี่ย
ปลาอาวุธเจ้าของอู SK SK มายามใดก็มาเดือดร้อนเขาตลอด มากินอยู่นี่แหละ มาเช่าอยู่นี่แหละ
โตโยหักมา
เอา กูบ่มา มึงก็โทรหากู ให้กูมาอยู่บ่เซา <laughs> เออ นี่แต่พี่แต่น้องกันครับ หมู่พวกเพื่อนฝูงมาพ้อกัน มาแต่เช้าพุ้นล่ะครับ มื้อนี้วันที่หวยออกเด้มื้อนี้
ไปนอนอยู่
ยังบ่ทันได้หลับได้นอนอยู่นี่ แต่มานั่งกลางๆ นี่ อู่ เพิ่นย้ายอู่ใหม่ เพิ่นย้ายอู่ใหม่
พ่อใหญ่ปอเพิ่นมาไปแล้ว
ได้แล้วหนึ่งงีบแล้ว พ่อใหญ่ปอนั่น
หนึ่งแล้ว
พวกลูกน้องมึงกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ ย้ายอู่ซั่นเด้ สารวากันยังวะ ย้ายอู่มาใหม่จากหม่องเก่านั่นเขาไล่ที่ กิจการดีหลาย เขาเลยไล่ที่ เขาสิขึ้นค่าเช่า บ่ให้ค่าเช่า บ่ขึ้นค่าเช่า เขาสิขึ้นค่าเช่า บ่ให้เขาขึ้น เขาก็เลยไล่ออกจากพื้นที่ ก็เลยมาปลูกเนี่ย บักสีดา นำพร้อม หรือว่าฝรั่งบ้านเราแหละ ฝรั่ง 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 มันปลูกพร้อม ในพื้นที่อยู่หลายไร่อยู่ครับ แต่อู่นี่มีแต่รถแต่ลา ซ่อมมาแซม ทีมงานกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่นี่ละ อยู่อู่ SK ทางขึ้นภูพาน เส้นทางจะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ดังไฟกลางเว็นพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอก ดังไฟจี่ปลา
ก้อยไข่มดแดง
จี่ซี้น ก้อยไข่มดแดง เออ เขามาเลยนี่ ว่าแหละ สร้างเนี่ย สร้างติ น้องรัก ติ
ตลาด
สวัสดีนะ ไม่เจอมาทีไรก็ยังอยู่ ไม่ไปไหนหรอก เพราะว่ากูก็ไม่มีที่ไปใช่ไหมติ
เริ่มลงมาแล้ว
ช่วงนี้เขาออกจาก
ลงมา
อ๋อ นี่ไปเอาไข่มดแดงมากินเลยวันนี้ ไป มึงขับรถไปคนเดียวเด้อ กูบ่ไปนำเด้อ กูตาลายแล้ว ผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยพ้อกัน
เด้อ ก้อยไข่มดแดงเด้อ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องป้องปายเขาไปซื้อไข่มดแดงมาหย่ำ มาขบ มากิน
พี่น้องรู้จักอยู่ แต่ว่าป้องปายแม่นหยัง
พี่น้องป้องปายเป็นคำสร้อย
บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น
ป้องปายคือ อันไล่เป็ด
ป้องปาย
เออ
ป้องปายว่ามันไม้ไผ่บ่
ไล่เป็ด
ป้อนไม้ไผ่ป้องทั้งปลาย
ไล่เป็ด
อ๋อเหรอ
อ๋อ ความหมายก็คือพี่น้องเป็นต้นฮอด
สุดปัด
เออ
สุดปัด
ทั้งหลาย
นั่นแหละว่า พ่อใหญ่พลเอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่กับพ่อใหญ่พลพันลาว มาพ้อกันอีกคลิปต่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ บายบาย กู๊ดไนท์ โอ้ย บ่แม่น กู๊ดอัฟเตอร์นูน อ๋อ แม่นบ่วะ กู๊ด
นู่นเหรอ
กู๊ดตอนบ่าย
แล้ว
กู๊ดนูนนูน
โอ้ย บักอังกฤษเนี่ย
แมงกินูน
กู๊ดแมงกินูน
แมงกินูน
บายบาย สวัสดีครับ
ครับผม